สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาแนะนำนะครับ ตัวบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็น 32 MOSFET นะครับ ถ้าใส่เต็มนะครับ heatsink ก็ 74 มิลนะครับ ความสูงนะครับ capacitor ที่ใส่ไปก็คือ เป็น 10,000 ไมโครฟารัดนะครับ 5 ตัวนะครับ จุดต่อก็คือจุดต่อบวกไฟบวกนะครับ ไฟลบของแบตนะครับ แล้วก็ 2 จุดนี้เป็น คดเข้าของหม้อแปลงนะครับ อันนี้ผมลองกับระบบ 24 โวลต์อยู่นะ ตัวนี้เป็นสวิตช์ on ของตัว เครื่องนะครับ ถ้าไปใช้งานขอกระแสสูงสัก 2 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ถ้าจะต่อสวิตช์ เปิดปิดเครื่องนะครับ แต่นี้ผมต่อจ้ำตรงให้อยู่ ตัวนี้เป็น feedback นะครับ feedback เหตุผลที่ไม่ใส่ capacitor จุดนี้ก็เพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ผมมองว่ามันสำคัญต่อระบบนะครับ ก็คือ พอไปเข้าตู้ก็คือจะเอาพวก capa พวกนี้ใส่ที่หัวเบรกเกอร์หรือหัวชิโน timer นะครับ แบบนั้นจะดีกว่านะครับ ที่ผมมองเพราะว่ามันสำคัญนะเพราะว่า ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจนะครับ เอาสายไฟเส้นเล็ก ลากจากจุดนั้นมาจุดนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่มันพังนะครับ ก็เลยตัดปัญหา จุดนี้เป็นจุดของ แรงดันไฟ หม้อแปลงนะครับของพัดลมนะครับ ไฟเลี้ยงที่เป็น AC นะครับ มีระบบ Rectify นะครับ ในตัวนะครับ ก็ต่อไฟเข้าแล้วก็ต่อพัดลมได้เลย ตัวนี้รีเลย์ 10 แอมป์นะครับ สำหรับตัดต่อพัดลมนะครับ อ่านอุณหภูมิโดยตรงจาก NTC นะครับ ก็คือไม่ต้องไปใส่ เทอร์โมสตัตข้างนอกนะครับ จากเซ็นเซอร์ในตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ buck นะครับ ถ้าเป็น 12 โวลต์ต่อตรงนะครับ ไม่ต้องผ่าน buck นะครับ แต่ 24 48 หรือ 96 นะครับ ใช้ buck ตัวนี้ได้ตัวเดียวนะครับ ใส่แบบนี้ได้เลย แต่ถ้าระบบ 96 ต้องแจ้งก่อนนะ มันต้องเปลี่ยน MOSFET แล้วก็เปลี่ยน capa ให้สเปคไฟสูงกว่านี้นะครับ ตัวนี้มัน อยู่ที่ประมาณ 80 โวลต์นะครับ เรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอมีแรงดันแบต output แล้วก็ อุณหภูมินะครับ ตัวนี้กระแสแล้วก็ power นะครับ สำหรับการปรับตั้งค่านะครับ กด ESC แช่นะครับ มันก็จะขึ้นเมนูแรกเป็นของ ผมจะใส่ค่าตรงๆเลยนะ เมนูแรกเป็นของตัว พัดลมทำงานที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเป็น set VOut นะครับ ผมตั้งไว้ 230 ตัวนี้เป็น over current ผมตั้งไว้ 125 แอมป์นะ ปรับตั้งในซอฟต์แวร์ก็ได้หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะสำหรับ over current นะครับ ตัวนี้ over temp 50 องศามัน off นะครับ ตัวนี้ต่ำตัดนะครับ ตัวนี้มันปรับตั้งได้นะครับ ไปปรับตั้งเอานะครับ ระบบเท่าไหร่ ตามความต้องการของผู้ใช้งานเลยนะครับ ต่ำตัดนะครับ ตัวนี้เป็นสูงต่อ ตัวนี้ calibrate V in นะครับ ปรับหยาบของ input นะครับ หรือแรงดันแบตนั่นเองนะครับ อันนี้ปรับละเอียดของ input นะครับ ตัวนี้ปรับหยาบของ output นะครับ ก็คือฝั่ง 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้ปรับละเอียดของ output นะครับ อันนี้ calibrate current นะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็น 150 แอมป์นะครับ ค่าสมการของมันอยู่ที่ 60 นี่นะครับ offset V off นะครับ ตัวนี้เอาไว้ปรับกรณีที่มันเข้าต่ำตัดนะครับ ต่ำตัดทำงานแล้วโวลต์ไม่ตรงนะครับ เวลาต่ำตัดทำงานมันจะอ่านโวลต์แล้วก็กลับมา reboot นะครับ ตัวนี้คืออยู่ในระหว่างต่ำตัดทำงานนะครับ มันขาดหายไปเท่าไหร่มาปรับตั้งที่จุดนี้นะครับ Calibrate temp นะครับ ตัวนี้ปรับหยาบของ temp นะครับ ตัวนี้ปรับละเอียดของ temp แล้วก็ค่าตั้งค่าโรงงาน ถ้ามาตั้งค่าโรงงานต้องจำค่าก่อนหน้าให้ได้นะครับ อันนี้มันเป็น yes กับ no นะครับ ถ้ากด yes enter ปั๊บ มันก็จะคืนค่าโรงงานนะครับ ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าสำหรับการกลับไปทำงานกด ESC แช่นะครับ มันก็จะกลับไป on ข้อดีของ low volt นะครับ low volt เวลามันทำงานเรามือไปแตะที่พวกนี้มันจะไม่ระเบิดไม่เสียหายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเวลาช็อต output มันจะไม่พังนะครับเดี๋ยวผมจะช็อต output ที่จุดนี้ให้ดูนะครับ off ไปแล้ว เดี๋ยวมันก็กลับมา on นะครับ อันนี้ใส่ไม่ครบเพราะว่าทาง คนที่ขาย MOSFET เขาปนของเสียมาเป็นของใหม่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะผิดพลาดที่โรงงานหรือว่าอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันมีปนมาตัวหนึ่งผมก็เลยถอดออก รอเขาส่งตัวดีมาเคลมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู output กันบ้างนะว่ามันสวยไหม output ของระบบหม้อแปลงก็สวยนะพอดูได้ ก็เป็น sine wave ให้เราเห็นอยู่ ครับประมาณนี้ความถี่จะต่ำนะครับ ของผมมันจะมีเสียงนะครับ แต่แลกด้วยความอุณหภูมินะครับ มันจะเย็นกว่าความถี่สูงนะครับ แล้วก็ความคงทนนะ เพราะว่าตัว MOSFET มันไม่ต้องทำงานหนักนะครับ มันก็เลยอุณหภูมิเย็นกว่าความถี่สูงนะครับ มันจะมีเสียงเหมือนเราเดินเข้าไปในโรงงานที่มีมอเตอร์หรือมีอินเวอร์เตอร์ มันจะได้ยินเสียงประมาณนี้นะครับ ก็คือความถี่เดียวกันที่ผมใช้กับตัวลงอินเวอร์เตอร์ในโรงงาน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้การติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ